อ่ะขออนุญาตคุณแม่ อ่ะ สิทำพิธี อาจารย์สิถามอยู่สามเทือคันตกหมองดีหมองงามกะจังว่าพากันเอาเด้ออ่าอันหมองใดบ่ดีบ่งามก็บ่ต้องเอา ดีย้อนแก้วแล้วย้อนคำ
Lần lần đó lối thao vô tục mình
โอมขุนขวนขึ้นบ้านใหม่ตอกสิ่วให้เป็นดี ตอกซี่ให้เป็นเจ้า มีเข่าให้ได้ขาย มีงัวควายให้ได้จ่ายเอามองนี่บ่
อ๋อบ่ทันเอาหรอกหน่อย
โอมขุนขวนขึ้นบ้านใหม่ตอกสิ่วให้เป็นดี ตอกซี่ให้เป็นเจ้า มีเข่าให้ได้หลาย มีงัวควายให้ได้จ่ายเอามองนี่บ่
มองนี่ก็บ่ทันเอาครับ
เออโอมขุนขวนขึ้นบ้านใหม่ตอกสิ่วให้เป็นดี ตอกซี่ให้เป็นเจ้า มีเข่าให้ได้หลาย มีควายให้ได้จ่ายเอามองนี่บ่
อ๋อเอามองนี่นะ
เอ อ
เออมองนี่ละมอง
มองนี่มองที่พระเจ้าสร้างโพธิสมภารเนาะ ตอกบัตรหนึ่งให้ได้ทองเก้ากำ ตอกบัตรสองให้ได้คำเก้ากุม ตอกบัตรสี่ให้ได้เข่าเล่าหมื่นมาเยี่ย ตอกบัตรห้าให้ได้ คนผู้ดีมานอนเฝ้าเล่าเข่าตอกบัตรเก้าให้ไปได้เป็นเจ้าเล่ามุ่นมี เป็นเศรษฐีทนั่นไส้ทั้งห้ามีข่อยขามากเหลือหลาย มีว่าควายเต็มคอกสร้างมาออกเนื่องน้อง เงินไหลกองมือละเก้าแสนโกดคุณเด้อโอมอุอะมุมะมูนมามหามูนมั่งนะมะพะทะนะโมพุทธายะ ได้ยังไงไปเล่น เงินข้ามคำแก้วเนาะ
ได้เงินครับ เก็บอยู่ครับ
เอาไว้นี่สามสามมือจังเอาลงเด้อสามมือจังเอาลง
เงินทองคำ
Đang đang
ทำบุญ เนาะคิดเงิน
đang cái ấy
ทองหนักไป
thời gian được cho cho tôi thì vô từ tận này tôi còn cái mình tôi tôi vô từ tận.
มีมาก
นี่ก่อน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 จะนี้ก่อนเงินก่อนครับ
โอ้นี่เด็กก่อนเงินก่อนครับ ขอ ขอก่อนขอก่อนอันก้อนหินธรรมดามาในก้อนหนึ่ง
เออก่อนก่อน ก่อนนี้ก่อน ก่อนนี้ก่อนนี้
เออเป็นเป็นก้อน เอาก้อนหยังก็ได้เอาก้อนหยังก็ได้มาก่อนหนึ่ง
ก่อนดินซื่อๆกันก่อนก่อนดินก่อนดินก่อน เออเอาก่อนหินนะนะก่อนหินก่อนเดียวก่อนเดียวก่อนเดียว พูดพูดพูดโอ้ได้แล้วได้แล้วโอ้บนได้แล้วได้มาแล้วได้มาแล้วนี่ เอาเอาเอามันอันนี้ อื
กระสอบเขาก็มีแล้วเนาะกระสอบเขาก็มีน้ำก็มีแล้วเนาะในตุ่มเนาะใส่เรียบร้อยเออขนุนฟักเงินฟักทองมีเนาะเออบัดนี้ครบบัดทุกอย่างมาแต่เมืองบั่นคำพอง เพราะนั่นบ้านหลังนี้นี่อุดมไปด้วยแม่ทั้งสี่แม่นั่งแม่หนึ่งนั่นคือพระแม่ธรณีเข้าได้อยู่อาศัยนี่ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณแม่ที่สองนั่นคือแม่โพสพคือเขาเข้ากับเอามาได้ถือว่าเป็นแม่ผู้เลี้ยงชีวิตของมนุษย์แม่ที่สามคือแม่คงค่าคือตุ่มใส่น้ำไว้แล้วเข้ากับขาดบ่ได้คือกันแม่ที่สี่ก็คือแม่ผู้บังเกิดเก่าคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายอยู่นี่เพราะฉะนั้นลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นจึงสำนึกในพระคุณของพระแม่ทั้งสี่คือพระแม่ธรณีพระแม่โพสพพระแม่คงคาอ่าแล้วก็อ่าพระพระแม่ธรณีแม่โพสพแม่คงคาทุกแม่แล้วก็แม่บังเกิดเก้าเฮาบ่ถึงบ่เกินบัดนี้ความอุดมสมบูรณ์ขนุนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดหนุนผุนขึ้นฟักเงินฟักทองกับอุดมสมบูรณ์อ่าเครื่องคั่วเครื่องเฮือนเครื่องสร้างครบทุกอย่างบัดนี้เรายาปลาปิ้งก็มีบัดนี้สิมาถามตัวนี้บัดนี้เอ้าอันนี้แม่นก้อนอีหยังนี่มาคือเหลื่อมยาบยาบแท่นี่แม่นหยังนอนนี่นอ
โอ้ตัวนี้บ่แม่นก้อนทองบ่
ก้อนทองเอาบ่ทองเอาบ่
หามาจากเมืองมันคำพองบ่ได้
เอาแล้วทองมันหายากเนาะเอาเอาไว้เอาไว้คำคูณให้ลูกให้หลานโอ้อันนี้มันคือเหลี่ยมหยาบหยาบคือเงินแถวว่าแม่นหยังนอนนี่เนาะก้อนหยังนอนนี่เนาะ
ก้อนเงินนะครับนี่
ก้อนเงิน
หาบมานี่
เอาบ่ก้อนเงินเอาเนาะเออเงินกับทองอันนี้เนี่ยบ้ามันคือสีขึ้นหนักแค่นอนไม่หยังนอนนี่เนาะก้อนหนักป่ะ
นาคครับนี่ท้องนาคหาบมา
หนัก มีเงินมีทองมีนาคเอาเนาะเอาไว้เนาะ
นี่นาคครับ เอาแล้วหามาให้เบิ่ง
เออนี่